สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะในรายการครบเครื่องเรื่องสวยที่จะเปลี่ยนผีให้เป็นคน
เปลี่ยนคนให้เป็นนางฟ้า
เปลี่ยนผิวไก่กาให้เป็นผิวไฮโซ
ไฮโซ
เอาวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง
ใช่
หลังจากเรื่องความสวยความงามไปจัดเต็มแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วต้องสุขภาพดี
จำเป็นนะ
ใช่
จะมาสวยแล้วตุยไม่ได้
สวยแล้วป่วยอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้
สวยแล้วนอนเป็นผัก
โอ้แต่ถ้าป่วยก็ไม่สวยนะ
อืม
เพราะมันอยู่ที่สุขภาพด้านใน
ใช่ใช่ ภายในสู่ภายนอก
ใช่
ทุกวันนี้เคยได้ยินคำว่าตังถังเช่ากันเยอะมาก
ค่ะ
มาก
มีหลากหลายยี่ห้อมากเลยตังถังเช่า
ถูก
ใครๆก็ตังถังเช่า
อ่า
ถังเช่าโน่นถังเช่านี่ถังเช่านั่น แต่มีใครบ้างใช้ตังถังเช่า Cordyceps sinensis
เออนี่ไง
แฟดแถวบ้านปลูกเองแล้วนะคะ
เยอะมากเยอะ
มีต่างจังหวัด
ไม่ใช่
มาก
มีปลูก
เออ
เยอะมาก เพาะในโหลโตในแลบบางคนคิดว่าไอ้เพาะในโหลโตในแลบคือตังถังเช่าไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
อันนั้นเขาเรียกเห็ดถังเช่าค่ะ ตังถังเช่าต้องเกิดเองโดยธรรมชาติ
อืม
คือหนอนนี่มุดดินเข้าไปแล้วกินสปอร์เห็ดเป็นอาหาร แล้วเขาก็กลายไปเป็นพืช นั่นคือตังถังเช่า แต่ที่เราเห็นกันขายในท้องตลาดมากมายนั่นคือเห็ดถังเช่า
อืม
อืม
ไม่ใช่ตังถังเช่า ไม่ใช่กิโลเป็นล้านเห็ดถังเช่าเดี๋ยวนี้กิโลเป็นพัน หลักพัน
อืม
อืม
หลักพันกับหลักล้าน
หลักพัน
อุ้ย
ใช่
ต่างกันราวกับ
ต่างกันมาก
ใช่
อืม
ส่วนมากนะคะ ต้องบอกว่าร้อยทั้งร้อยคือเคลม
เออ
เคลม นี่ค่ะ ตังถังเช่าแท้จากทิเบต ทิเบตแท้ๆ
ฮะ
ไม่ใช่เห็ดถังเช่า ไม่ใช่เพาะในโหลโตในแลบแต่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ ต่างกันอย่างไร ตังถังเช่ากับเห็ดถังเช่า ตังถังเช่ามี cordycepin นะคะ ถึง 93% ซึ่งเห็ดถังเช่าไม่มี ตังถังเช่าแก้ได้ต่างๆทุกโรคเลย
นี
โรคอะไรปัญหาอะไรเบาหวานความดันไขมันไตรกลีเซอไรด์คนที่แบบปวดเอวปวดหลังสุขภาพไม่ดี
่ ฮะ
แก่เร็ว ตายเร็ว พวกอย่างนี้
เอาอยู่หมด
ทานเลยค่ะ ตังถังเช่าเป็นราชาสมุนไพร
ค่ะ
เคยได้ยินไหมคะว่าราชาสมุนไพรคือตังถังเช่า
ใช่
แต่คนมาเคลมว่าเห็ดถังเช่าเป็นราชาสมุนไพร
ไม่ได้
คนละเรื่องเลยนะ
ตกสอบตกเลยค่ะ สอบตกโกหก ไม่จริง
อืม
ไม่จริงนะคะ แต่คนดูอ่ะก็เชื่อไปแล้ว
ใช่
เชื่อไปแล้วว่าไอ้เห็ดเหลือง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 ที่อยู่ในโหลแก้วคือตังถังเช่า
อ๋อ
เขาไม่เรียกว่าตังถังเช่านั่นมันคือเห็ด
อืม
ตระกูลเห็ด ไม่ใช่ตังถังเช่า ไม่ใช่หญ้าหนอนนะคะ บอกเลยว่ามันต่างกันโดยสิ้นเชิง บางคนฟังแล้วจนเชื่อฝังหัวไปแล้ว เข้าใจผิดๆมานาน มาเจอของจริงค่ะ ตังถังเช่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะคะ ปวดเอวปวดหลังนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นตื่นเช้ามาแบบหนักหัวไม่เฟรชชี่ไม่สดชื่น นี่เลยค่ะ ต้องแก้ด้วยหลินจือถังเช่าข้างหน้านี้เป็นตังถังเช่าแท้จากทิเบต ไม่ต้องพูดเยอะมันดีมาก
อืม
ดีจริงๆนะคะ
ค่ะ
คือเอาเป็นว่าฟ้ากับเหวระหว่างเห็ดถังเช่ากับตังถังเช่าตัวนี้
แตกต่างมาก
แตกต่างมาก
ใช่
แล้วทานยังไงคะเนี่ย
2แคปซูลก่อนนอน
อืม
สำหรับคนเป็นเบาหวานความดันไขมันคือต้องการรักษาโรค2แคปซูลก่อนนอน
อืม
ถ้าทานบำรุงก็1แคปซูลก่อนนอนนะคะ 1กระปุกบรรจุ30แคปซูลตังถังเช่าแท้ราคาถูกๆมันขายไม่ได้นะคะเพราะต้นทุนสูงกิโลเป็นล้าน
อืม
ราคาปกตินะคะ30แคปซูลปกติ 2,800 บาท พิเศษเหลือเพียง 1,290 บาทค่ะ 2กระปุกนะคะ2กระปุก
โอ้โห
5,600 บาท พิเศษเหลือเพียง 1,999 บาท กินทั้งทีกินของแท้อย่าไปกินของปลอมให้เขาหลอก ยิ่งถูกยิ่งปลอม ยิ่งถูกยิ่งปลอมจำไว้เลยค่ะตังถังเช่าแท้ราคาถูกไม่มี เพราะเขาส่งมาจากเทือกเขาทิเบตราคาสูงมากไม่สามารถมาขายแบบ150แคปซูล
อืม
120แคปซูลราคาไม่ถึงพันขายได้ไงนั่นคือเห็ดถังเช่าไม่ใช่ตังถังเช่าค่ะถ้าคุณอยากกินตังถังเช่าของแท้แล้วดูแลสุขภาพได้จริงฟื้นอาการต่างๆได้จริงแก้ปัญหาความเจ็บป่วยได้จริงต้องตังถังเช่าแท้จากทิเบต
ค่ะ
ติดต่อตรงนี้เลยค่ะด่วนค่ะด่วนค่ะ
นี่เลย อย่าโดนเขาหลอกนะจ๊ะ
บางคนบอกว่าแบบเอ้าก็กินมาตั้งนานแล้วโดนเขาหลอกมาตั้งนานเสียเงินฟรีตั้งนานเพราะฉะนั้นห้ามโดนหลอกแล้วค่ะตรงนี้ค่ะชัวร์ดีนะคะวันนี้เราสามคนต้องลาไปแล้ว
เออ ใช่แล้วนะคะสิ่งดีๆจะมาเจอเป็นประจำแบบนี้ฝากติดตามด้วยลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ